สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับรายการ Priaw Riku นะครับ วันนี้จะพามาดูชิ้นงานกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็มีชิ้นงานของ XADV นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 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 ADV 160 นะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งหน้าตาของชิ้นงานกันนะครับ ชิ้นงานก็สิประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะครับ ADV 160 นะครับ บ่รู้ว่าเบิ่งออกบ่ อันนั้นเป็นชิ้นงานของ CBR 650F นะครับ อันนี้ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับ อาหารเบิ่งฟังทางนี้นะครับ นี่ก็เป็นแต่ละชิ้น แต่ละชิ้น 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 แต่ละชิ้นนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยยังบ่เสร็จนะครับ ครับผมที่บอกว่ายังบ่เสร็จนะครับ ก็สิมีการลงแลกเกอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ มื้อนี้ก็ปล่อยถิ่มให้เพิ่นแห้งซะก่อน ปล่อยถิ่มให้เพิ่นแห้งซะก่อนนะ ให้มันแห้งก่อนนะครับ แห้งดีๆ เรียบร้อยแล้วเรามาขัดอีกรอบนึงนะครับ ขัดผิวชิ้นงานอีกรอบนึง เห็นปะ เงาปะ นะครับ เนี่ยมันยังบ่เรียบ เห็นปะ เส้นมันยังเป็นขรุขระขรุขระอยู่นะครับ ก็คือจะมาขัดอีกรอบนึงนะครับ พอมันแห้งขัดแล้ว แล้วก็ลงแลกเกอร์ตามอีก เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้เราไปดูอันที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ข้างในบ้าน เดี๋ยวพาไปดู ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นชิ้นงานที่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้มีขอบถังนำ อันนี้เป็นขอบถังของ Z900 นะครับ อันนี้จะเป็นของ 650 อันนี้เป็นนินจา 400 นะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ 3 รุ่นนะครับ ยังไม่ได้โปรโมทขายนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นของรถอิหยังบุเพิ่นส่งมาให้ อันนี้จ่ายเงินแล้ว อันนี้เป็นของ CBR 650F นะครับ นะ เดี๋ยวพามาดูชิ้นใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆเลยนะครับ มาเบิ่งความเงาของเพิ่นนะครับ เห็นตีลังกาอยู่นะครับ เดี๋ยวเบิ่ง ดูชิ้นใหญ่มันดูไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวเบิ่งชิ้นน้อยๆ บ่น้อยว่าอันนี้ก็ใหญ่คือกันนะครับ เห็นบ่ อันนี้เป็นอกนะ ลูกค้าอยากได้ก็เฮ็ดให้นะครับ เห็นบ่ เห็นข่อยบ่นะครับ ในรูปเห็นข่อยบ่ ในเงามันนะครับ มาเบิ่งชิ้นน้อยๆที่มันสะท้อนกับดีกว่า นี่เนาะ เห็นบ่ นี่นะครับ ความเงาของมันนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ฝากผลงานเพลงไว้แหน่จักหน่อยนะครับ นี่เนาะ นี่เนาะ เห็นหน้าบ่ เห็นหน้าบ่ บ่รอดอกแต่อยากพรีเซนเตอร์อยากเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ <laughs> ก็ present กับเป็นที่เรียบร้อยนะครับฝากผลงานไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับช่อง Priaw Riku นะครับอยากให้เฮ็ดชิ้นงานใดนะครับบ่ว่าจะเป็นชิ้นน้อยชิ้นใหญ่ชิ้นเดียว1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้น5ชิ้น หรือว่าทั้งคันก็จะรับเป็นงานเหมานะครับก็อย่าลืมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0984920462 นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็สิเป็นลงเพจเนาะลงเพจแล้วก็ลงที่ YouTube นะครับ YouTube ก็ตามได้ที่ช่อง Priaw Riku เหมือนกันนะครับ Priaw Riku เคฟล่าลอยน้ำเด้อ ฝากไว้แน่นะครับบอกกันไปแน่แง่กันไปนำ คันบ่เว้า ก็บ่ได้หัวคันบ่เอาผัวก็บ่หัวมันแสบซ้ำใดว่าซั่น <laughs> ไปกันแล้วสวัสดีครับ